ฮะไม่เปลี่ยนคลื่น
อย่าเพิ่งเสียว ค่ะ
แล้วเราไปวันนี้เปิดเทอมนะท่านผู้ชมฮะคุณกฤษนะฮะอยู่ที่หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับคุณกฤษครับ
ครับวันนี้ไม่ได้มาเรียนนะฮะแต่มาดูบรรยากาศวันเปิดเทอมวันแรกครับซึ่งที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยตอนนี้ในการจราจรก็เริ่มจะติดแล้วแต่ว่าวันนี้หลายๆคนก็คงจะเบาใจนะครับใครที่ฟังทางคลื่นทางวิทยุอยู่เนี่ยนะครับก็คงจะเบาใจไปได้ครับเพราะว่าไม่มีฝนตกนะครับเช้าวันนี้การจราจรก็ติดเป็นปกติในช่วงเปิดเทอมนี่นะครับซึ่งที่บริเวณหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยตอนนี้การจราจรก็เริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับเพราะว่ามีผู้ปกครองนั้นมาทยอยส่งบุตรหลานโดยเฉพาะจากสะพานพุทธเนี่ยนะฮะที่จะมุ่งหน้ามาถนนตรีเพชรเจ้าหน้าที่ได้จัดช่องจราจรพิเศษนะครับคือสะพานพุทธตอนนี้เนี่ยถ้ามาจากวงเวียนใหญ่จะมีช่องจราจรพิเศษอีกหนึ่งช่องจราจรนะครับทำให้สะพานพุทธนั้นสามารถใช้ได้ขาเข้าอย่างเดียวนะครับส่วนใครที่จะมุ่งหน้าจากตรีเพชรแล้วก็จะข้ามไปฝั่งเจริญนครหรือว่าจะไปวงเวียนใหญ่นะก็ใช้สะพานพระปกเกล้านะครับ
ไม่นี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 ่ นี่นี่
ซึ่งการจัดการจราจรแบบนี้เนี่ยนะครับถ้ารถที่มุ่งหน้ามาเลี้ยวซ้ายจะมาปากคลองตลาดเลี้ยวขวาก็ตรงเข้าตรีเพชรได้เลยนะครับก็จะทำให้การระบายการจราจรนั้นเร็วขึ้นแต่ว่าจุดที่ชะลอตัวครับก็คือว่าพอลงจากสะพานพุทธมาแล้วก็จะมีผู้ปกครองบางส่วนเนี่ยนะครับก็จอดส่งบุตรหลาน ตรงประตูด้านสระว่ายน้ำของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเลยนะครับก็ทำให้การจราจรเนี่ยชะลอตัวตั้งแต่จุดนี้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมาส่งบุตรหลานกันบริเวณหน้าโรงเรียนครับเพราะว่าทางโรงเรียนแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครก็จัดพื้นที่รับส่งนักเรียนไว้นะครับบริเวณถนนตรีเพชรครับ บริเวณหน้าโรงเรียนนะครับก็จะเห็นว่าทั้งผู้อำนวยการทั้งรองผู้อำนวยการฝ่ายปกครองอาจารย์นั้นก็มาต้อนรับนักเรียนกันวันแรกนะครับสำหรับการเริ่มต้นของการเรียนในปี 2552 นี้นะทุกคนต้องลอดซุ้มกุหลาบนะฮะแต่ว่าก็จะมีนักเรียนที่คอยให้บริการด้านจราจรด้วยเป็นรุ่นพี่นะครับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยก็จะคอยให้อำนวยความสะดวกสำหรับน้องๆที่จะต้องข้ามถนนนะครับคอยกันรถให้หรือว่ารถของครูบาอาจารย์ที่จะต้องเลี้ยวเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยนะครับก็จะต้องคอยให้บริการครับ ทางรองผู้อำนวยการฝ่ายปกครองนะครับก็บอกว่า สัปดาห์แรกก็คงจะต้องยอมรับแล้วครับว่าปัญหาการจราจรอาจจะมีบ้างแล้วกังวลเรื่องของฟ้าฝนนะครับถ้าฝนตกก็อาจจะมีปัญหาติดขัดมากนะครับ